ที่แท้ก็จองหงวนใหม่ผู้ได้ฉายากวีล้ำเลิศ ถ้าเป็นคุณชายไฉ่อย่างนั้นก็มีสิทธิ์ออกปากออกเสียง คุณชายจองหงวนถึงใจจริงๆ ถ้าอย่างนั้นก็มาประลองกันเถอะ ขอบคุณที่กรุณา เลือกมาประลองกลอนกับพระเอกทะลุมิติอย่างฉัน เล่นผิดคนแล้วไอ้น้อง กลอนของคุณชายหวงตื้นเขินธรรมดาเกินไป น่าเสียดาย ของคุณชายจางพอใช้ได้ แตกต่างทีเดียว หืม กลอนบทนี้ของคุณชายหวังช่างแปลกใหม่สะอาดสะอ้าน หึ ทำเป็นวางท่าทีไปเถอะ ใต้เท้าจองหงวนจะลงพู่กันแล้ว หุบปาก เจ้าทำลายสมาธิเขา เขียนได้ดี จิตที่ท่วมท้นออกมานี่มัน ครึ่งบทก็เต๋าฟู่แล้ว สมกับเป็นจองหงวน เพิ่งเริ่มลงพู่กันไม่นานก็ถึงขั้นเต๋าฟู่ ข้าว่าไม่หยุดแค่นั้นหรอก ด้วยความอัจฉริยะของเขา อาจจะไปถึงขั้นหมิงโจวก็ได้ ระดับขั้นกวีนิพนธ์ ต้าฟู่ หมิงโจว เจิ่นกั๋ว ฉวนเทียนซี คุณชายไช่ผู้นี้มีพรสวรรค์ล้ำเลิศจริงๆ น่าเสียดายอีกนิดเดียวเอง ถึงยังไงขั้นหมิงโจวก็หาดูได้ยากอยู่แล้วละ จิตอักษรของเรายังไม่เพียงพอจะไปถึงขั้นหมิงโจวสินะ ใต้เท้าเย่เหตุใดจึงไม่ลงพู่กัน หรือว่าจินตนาการแห้งเหี่ยวเขียนไม่ออกแล้ว ขออภัยที่ให้รอ อาจจะไม่ได้ดีนักนะ เย่หนิงอย่าทำให้ฝ่าบาทต้องผิดหวังเชียว สุดยอด นั่นเป็นรูปแบบอักษรใหม่หรือ หรือว่าใต้เท้าเย่สร้างสรรค์ขึ้นมาเอง อือ สร้างสรรค์อักษรได้ในอายุแค่นี้ เขาเป็นลูกปีศาจหรือยังไง ด้านอักษรข้ายอมรับตัวเองว่าเทียบไม่เท่า แต่การประลองครั้งนี้ไม่ได้ประลองตัวอักษรสักหน่อย เท้าคางลมโชยพัดหวิวหวิว ขมวดคิ้วมองเพลงวสันต์ จิตใจแสนอ้างว้างเปล่าเปลี่ยว บาทเดียวถึงต้าฟู่ บ้า บ้าไปแล้ว เอ๊ะ หมิงโจวแล้ว หมิงโจว ในที่สุดก็ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของหมิงโจวกับตา ให้ข้าตายตอนนี้ก็ตายตาหลับแล้ว เอ๊ะ ฮึฮึฮึ ที่แท้ในโลกนี้ก็ยังมีคนเข้าใจความรู้สึกของพวกเรา จะไปถึงเจิ้นกัวได้หรือเปล่า เหลืออีกแค่ประโยคเดียว แล้วก็เป็นประโยคที่สำคัญที่สุด ก่อนสำเร็จ เจิ้นกัว ยืมมาใช้หน่อยนะท่านหลิงย่ง หวังว่าจะไม่หวงลิขสิทธิ์นะ ทำไมไม่มีเสียงปรบมือโห่ร้อง หรือโลกนี้ก็มีหลิวหยง เอ๊ะ ชิปรู้สึกช่วงล่างไม่ปลอดภัย ใต้เท้าเย่เปิดประตู ข้าน้อยไม่ขออะไรมาก เพียงใต้เท้าเย่ปลายตามองข้าสักครั้ง ใต้เท้าเย่โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถอะ อัจฉริยภาพของใต้เท้าเย่ข้าน้อยนับถือนัก ความห่างชั้นระหว่างข้ากับเขาเหมือนหิ่งห้อยกับดวงจันทร์ อักษรของคุณใช่ ความจริงข้าเองก็ชื่นชมมาก ใต้เท้าเย่ถ่อมตัวเช่นนี้ ยิ่งทำให้เราละอายในความโอหังเมื่อสักครู่ พี่เย่ข้ามีเรื่องสำคัญจะขอร้อง เชิญกล่าว กลอนบทนั้นมอบให้ข้าได้หรือไม่ เอาไปสิ แอะ ไร้ยางอาย ข้าเองก็อยากได้เหมือนกันนะ มาแล้ว ใต้เท้าเย่ คุณหนูของข้าเชิญท่านไปพบ